ใกล้ตื่นยัง ใกล้ตื่นยัง
แป๊บหนึ่ง โอ้ชัดเจน
อีกสี่นาที
ตีห้าอยู่เหรอ
ตีห้าจะหกโมงแล้วนะอีกสี่นาที อยากลุกยัง
ปกติหนูลุกหกโมงไม่ใช่เหรอ หกโมงยัง
พอแล้ว หกโมงห้านาทีค่อยตื่นก็ได้นอนอีกแป๊บนึง